มาเบิ่งกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เต็มไปด้วยหิมะค่ะ ย่างไป โอ้ย นะคะพี่น้อง ปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ ตอนนี้ก็ตกมาอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ตกมาแบบละออง ละอองหิมะ เบิ่งหน่วยอีหยังเนี่ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นว่าหยังนะ เพิ่นสิไปประดับในต้นหิมะนะคะ บ่แม่นต้นหิมะ ต้นคริสต์มาสนะคะ หน่วยแดงๆ แบบนี้นะ นะจ๊ะ พู้นแล้วพี่น้องเอ้ย สวยงามบ่ค่ะ ขาวเถือกเลยนะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง